มีกิจกรรมดีๆนะคะเป็นโครงการช่วยเหลือกำลังพลและครอบครัวค่ะที่ได้รับผลกระทบนะคะจากการปฏิบัติราชการสนามค่ะซึ่งกองทัพบกก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะคะครอบครัวที่อยู่แนวหลังจะเป็นอย่างไรนั้นค่ะติดตามได้จากการรายงาน
จากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งผลให้ครอบครัวปีไทยสงฆ์ต้องสูญเสียบุตรชายสิบเอกสหเทพปีไทยสงฆ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสังกัดกองร้อยทหารราบ แปดศูนย์สามสาม หน่วยเฉพาะกิจปัตตานีที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งถูกคนร้ายลอบวางระเบิดในพื้นที่หมู่ที่ สี่ ตำบลประจัน อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ด้วยความห่วงใยของกองทัพบกที่มีต่อกำลังพลที่เสียสละชีวิตในการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จึงได้สนับสนุนงบประมาณจัดตั้งโครงการช่วยเหลือครอบครัวกำลังพลที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติราชการสนามขึ้นเข้าดำเนินการซ่อมแซมต่อเติมบ้านโดยกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดค่ายศรีหราชเดโชชัยซึ่งทำการส่งมอบเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา สำหรับบ้านที่ทำการต่อเติมมีลักษณะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวเชื่อมต่อกับตัวบ้านตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเจ็ด หมู่ สิบหก ตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว ซึ่งสมดังเจตนารมณ์ของวีรบุรุษที่ได้ตั้งใจไว้ซึ่งสร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวที่บุตรชายคนโตได้รับใช้ชาติสมดังชายชาติทหาร
พอก่อนที่เขาจะเสียก็ได้คุยกันเรื่องทำมาหากินอันนู้นอันนี้เออจะทำอันนู้นให้แม่จะทำอันนี้ให้แม่ แม่ก็บอกเออไปทำงานก่อนได้เงินมาแล้วค่อยทำแม่ก็ไม่มีหรอกขายไปกินไปทุกวัน
ตอนที่เขาเสียก็ทางกองทัพบกก็ โทรมา ให้ทายาทบรรจุแทนนะครับแล้วก็ ผมก็รับปากไว้ เขาก็เอาไปบรรจุรับราชการสำเร็จแล้วครับแล้วก็มีการ มีงบซ่อมแซมบ้านเนี่ยครับ เขาก็มาดูแลซ่อมทำให้เรียบร้อยนะครับ
นอกจากซ่อมแซมบ้านให้กับครอบครัวผู้อยู่แนวหลังแล้วกองทัพบกยังดูแลผู้อยู่แนวหลังแบบครบวงจรโดยได้บรรจุน้องชายให้รับราชการทหารแทนพี่ชายที่เสียชีวิตด้วยหนึ่งราย
ผู้ที่เสียชีวิตในหน่วยของกรมทหารราบที่แปด ของพันตรีสาเทพปีไทยสงฆ์ ซึ่ง ได้ไปสร้างบ้านให้เรียบร้อยแล้วนะครับตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกสร้างเสร็จไปแล้วเมื่อประมาณเดือนที่ผ่านมา หลังจากนั้น ยังได้ทำการบรรจุน้องชายนะครับเข้าเป็น เข้ารับราชการเป็นนายทหารชั้นประทวน เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ผ่านมาในหน่วยของกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งศูนย์สามครับ
ผมขอขอบคุณกองทัพบกมากนะครับที่ให้โอกาสผมได้รับราชการ สืบเนื่องต่อจากพี่ชายผม ซึ่งพี่ชายผมได้เสียสละ ชีวิตเพื่อปกป้องประเทศชาติ และผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
สำหรับโครงการซ่อมแซมบ้านของสิบเอกสหเทพปีเทสงฆ์เป็นหนึ่งใน หกสิบสาม ครอบครัวจาก หก หน่วยงานหลักที่ได้รับคัดเลือก ซึ่งกองทัพบกได้ให้ความสำคัญเรื่องขวัญและกำลังใจ รวมทั้งสวัสดิการของกำลังพลเสมอมา เพื่อให้แนวหลังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปกติสุข ถึงแม้จะขาดเสาหลักของครอบครัวก็ตาม พงษ์พิสิทธิ์อับสุวรรณถ่ายภาพ มนทิราบำเหน็จพันธ์รายงาน
ค่ะก็นับเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่สร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารทุกนายด้วยค่ะมากันที่